นี่ก็เป็นวันพิเศษ
ค่ะใช่
ครอบครัวเรา
อ่า
เมื่อเช้าก็ได้ไป ถวายความเคารพมาแล้ว
ค่ะ
อนุสาวรีย์
ค่ะ
วันนี้ก็เลยเป็น รู้สึกว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องมาทำบุญถวายหลวงปู่ให้ ที่ที่วัดที่มีความสำคัญกับครอบครัว
ค่ะ
แล้วก็ ก็ทำบุญถวายให้กับ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย
ค่ะ
บุญกุศล บุญให้กับท่านด้วย
ค่ะโอเคขอบคุณครับ
แค่รอของที่หนึ่ง
วัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัล เอจังวุธาปจายโน